เวลาที่เราใช้ Pentatonic ในการ improvise เนี่ยเราสามารถที่จะนำสเกลอย่างอื่นหรือลูกเล่นอย่างอื่นมาแทรกได้ไหมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะลองยกตัวอย่างนะครับสัก 3 อย่างที่ผมนำมาเสริมเวลาที่เราเล่นบน Pentatonic โดยที่จะยกตัวอย่างแค่ shape เดียวให้ดูนะครับว่าเราสามารถเล่นอะไรกับมันได้บ้างในมุมมองของผมนะครับ คืออาจจะเล่นได้มากกว่านี้แต่ว่าคลิปนี้ผมขอยกตัวอย่างมาแค่ 3 อย่างก็พอนะครับ ในคลิปนี้ผมจะใช้ shape G shape นะครับ ในคีย์ C Major Pentatonic นะหรือถ้าเป็น A minor ก็จะเป็น E minor shape ตรงนี้ สำหรับใครที่งงเรื่อง shape เนี่ย ต้องเรียนเรื่องระบบ Case System ดูนะครับโอเคเราก็เรียนเรื่องพวกนี้กันไปแล้วนะครับ เรามาดูว่าเราสามารถที่จะใช้อะไรเพิ่มเติมจากการ เล่น Pentatonic ได้บ้างนะครับ อันดับแรกก็คือ เอา minor scale นะครับ มาเล่นเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็คือถ้าเรามองจากสาย 3 เนี่ย เราก็จะเพิ่มโน้ตตัว B เนี่ย โน้ตตัว F ที่สาย 2 แล้วก็โน้ตตัว B ที่สาย 1 ประมาณนี้ครับ เพื่อให้มี choice note ในการเล่นมากยิ่งขึ้น พอเราก็ดูว่าเราสามารถที่จะสร้างวลีจากการเล่น 3 โน้ตต่อ 1 สายได้ไหมนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเรียนรู้เรื่องของการสร้างคำสร้างวลีดูนะครับ อย่างเช่นการดันสาย โอเค เดี๋ยวมาลองดูว่า ถ้าเราจะเพิ่มโน้ตของ minor scale เข้าไปใน backing track เนี่ยจะเป็นยังไง หลังจากที่เราเล่นพวก เนี่ยใช้ตัว B เข้ามาละ ตัว F เนี่ย ก็สร้างสีสันได้นะครับ ถ้าเกิดเราสามารถที่จะเข้าใจในเรื่องของการสร้าง เมื่อกี้ผมก็ใช้ลูก hammer on pull off ธรรมดาเลย อะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไปดูว่าโน้ตตัวไหนที่ผมเพิ่มเข้ามาให้ สายบนสามารถเพิ่มทำไมเพิ่มได้ครับ แต่ตอนนี้ผมยกตัวอย่างแค่ 3 สายล่างให้ดูง่ายๆก่อนนะครับในการเล่น เมื่อกี้ผมใช้ minor Pentatonic นะครับ แล้วก็ minor scale เข้ามาผสมกัน ต่อไปผมจะลองเอาเป็น Dorian note นะครับ ผสมกับ flat 5 นะครับ ในตำแหน่งของ Pentatonic ตัวนี้เนี่ย ตัว flat 5 เนี่ยจะมีตัวนี้นะครับ อยู่ที่สาย 3 ช่องที่ 8 นะครับ ตัว Dorian เนี่ยจะอยู่โน้ต F sharp นะครับ สาย 2แล้วเพิ่มโน้ตตัว B เข้ามาด้วย มันจะเป็นโน้ตที่เป็น pattern เหมือนกันทุกสายอย่างเงี้ย ชี้นางก้อยนะชี้นางก้อย ชี้นางก้อย ชี้นางก้อย ทั้ง 3 สายลงมาเลยนะครับ คือลูกนี้จะนิยมใช้กันมากนะครับ ในคนที่เล่น pentatonic นะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับ เล่นเป็น pentatonic ก่อน เนี่ย มันจะฟังดูล็อกๆหน่อยนะครับ ตำแหน่งนี้ก็ใช้ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็เอาไว้เล่นพวกลูก speed picking นะฮะ อะไรประมาณนี้ครับ ตัวนี้ผมเล่นเป็น sequence ขึ้นมาเลยนะครับ 1 2 3 4 1 2 3 4เนี่ยเหมือน lick ที่ใช้กันเยอะมากนะครับ หรือเป็นลักษณะ เนี่ยลูกพวกเนี้ย เนี่ยเราจะเห็นว่าโน้ตตัวนี้บางคนเล่นมาเนี่ยมันมาจากไหนนะครับ โน้ตตัวนี้คือโน้ตที่ให้เสียงเป็น Dorian mode นะครับ เป็น A Dorian อะไรประมาณนี้ครับ อย่างสุดท้ายเนี่ยที่ผมจะมาใช้ก็คือโน้ตของ Harmonic Minor นะครับ A Harmonic Minor นะครับ ก็คือ โน้ตตัวG sharp ตรงนี้นะ เนี่ย ปกติเราเล่นโน้ตตัว G ถูกไหมฮะ ผมจะเล่นเป็น G sharp แทน ประมาณนี้ครับ เล่นได้หลายแบบ เนี่ย ประมาณนี้เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูกับ backing track นะครับ ตัวเรียน โอเคครับ เป็นไงครับ นี่แค่ 3 เรื่องนะครับ ที่เราสามารถที่จะนำมาใช้เล่นควบคู่กับ สเกล pentatonic ธรรมดาธรรมดานะครับ เพื่อให้เกิดความน่าสนใจนะครับ มันก็ยังมีลักษณะการเรียนรู้ในเรื่องของการสร้างคำอีกหลายรูปแบบนะครับ แล้วก็นี่แค่ shape เดียวเท่านั้นเองนะครับ ในเรื่องของการเล่น improvise เนี่ยมันยังมีอะไรที่เราสามารถที่จะค้นหาแล้วก็เรียนรู้ เพื่อที่จะนำมันมาใช้เล่นในการแจมในการ improvise นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกับ backing track หรือว่ากับเพลงต่างๆนะครับ ทั่วไปบางทีเราเบื่อโซโล่เพลงเราก็สามารถที่จะ improvise ใส่เข้าไปได้นะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้คงไม่ยากเกินไปนะครับ ลองเรียนรู้ดู 3 รูปแบบนะครับ ผมขึ้นภาพให้ดูนะครับ แล้วก็ลองฟังดูว่าแต่ละรูปแบบเนี่ยในการสร้างคำของมันเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ลองไปปรับใช้กันดู ใครที่อยากสนใจลงเรียนก็สามารถที่จะติดต่อในลิงก์นะครับที่ผมทิ้งไว้ด้านล่าง นะครับ หรือว่า inbox เข้ามาที่เพจก็ได้นะครับ หรือใครที่ชอบลักษณะความรู้แบบนี้ก็สามารถที่จะกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานส่งต่อให้ผู้อื่นด้วย ยังไงผมก็ลาไปก่อนครับผมขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ